สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำรีวิวไฟล์ปุ่มกด Subscribe นะครับซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันที่สี่นะครับเวอร์ชันที่สี่นี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นแบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับรูปแบบทุกอย่างสีสันต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเองได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในเวอร์ชันนี้นะครับจะมีสองตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกนะครับตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ปุ่มกด Subscribe ที่มีรูปโลโก้แบบนี้เลยนะครับเป็นแบบ full size แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่สองนะครับเพื่อนๆจะได้ปุ่มกด Subscribe ที่เป็นตัวสั้นๆอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับตัวเลือกที่สองเนี่ยจะได้ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกที่สองเนี่ยหรือจะตัวเลือกที่หนึ่งที่มีแค่หนึ่งตัวเนี่ยทั้งหมดสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้ไฟล์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับว่าสามารถปรับแก้ไขอะไรได้บ้างแล้วก็ปรับแก้ไขไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับส่วนถ้าเกิดใครสนใจไฟล์นี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในคลิปนี้นะครับจะมีถึงสองตัวเลือกนะครับตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้แบบ full size นะครับแล้วก็ในตัวเลือกที่สองนะครับเพื่อนๆก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งชุดนะครับก็จะเป็นแบบตัวสั้นลงนะครับเดี๋ยวในคลิปตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะเอาแบบตัวเลือกที่สองมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยก็สามารถดูได้เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าไฟล์ในตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยมันก็อยู่ในไฟล์ตัวเลือกที่สองด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลิงก์โหลดจากผมไปแล้วเนี่ยทำการโหลดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆโหลดได้ไฟล์อย่างนี้แล้วทำการคลิกขวานะครับ extract here นะครับหรือแยกไฟล์ลงที่นี่กดไปเลยนะ อ่าแล้วก็ได้โฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะอ่าพอดับเบิลคลิกมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะถ้าเกิดใครมีฟอนต์ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้วนะก็คือฟอนต์คณิตของ Google Font นะเพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อนๆดับเบิลคลิกลิงก์นี้เข้าไปเนี่ยแล้วก็ทำการโหลดแล้วก็ install ให้เรียบร้อยเลยนะส่วนถ้าเกิดใครติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เลยนะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์แล้วก็จะเป็นไฟล์หนึ่งโปรเจกต์ไฟล์นี้นะคือไฟล์โปรเจกต์นี้เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่เราใช้เนี่ยแหละแต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ก่อนละกันว่ามันคืออะไรบ้างนะก็คือโฟลเดอร์ asset เนี่ยเพื่อนๆเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ที่เราจะต้องทำการลิงก์เดี๋ยวเราจะไปทำการลิงก์ไฟล์จากในโปรเจกต์ของโปรแกรม Premiere Pro นะอ่าเพื่อนๆก็ดูไฟล์ตรงนี้ไว้อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็โฟลเดอร์ mogrt ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟล์เทมเพลตนะอ่าเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะมีแค่ไฟล์เดียวคือไฟล์นี้นะถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่สองเนี่ยก็จะมีไฟล์นี้เพิ่มเข้ามานะไอไฟล์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์เทมเพลตของตัวปุ่มกด subscribe ตัวสั้นนะอ่าเพื่อนๆก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยก็จะได้ทั้งหมดสองตัวนะแต่ถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยไอตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมันนะเพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ผมเอาไว้สำรองให้เพื่อนๆเฉยๆถ้าเกิดกรณีของบางคนเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเอาไฟล์นี้เนี่ยไปทดแทนได้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนด้วยแล้วกันถ้าเกิดบางคนเจอปัญหายังไงเนี่ยแล้วจะใช้ไฟล์นี้ไปเป็นไฟล์สำรองได้ยังไงนะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาทำให้ดูแล้วกันนะแล้วก็สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาไฟล์นี้เนี่ยไปทำให้ดูด้วยนะอ่าแล้วก็กดย้อนกลับมาก่อนนะอ่าให้เพื่อนๆเปิดให้เจอเป็นไฟล์นี้แล้วกันเป็นไฟล์โปรเจกต์นะแล้วก็ให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ก่อนเลยนะมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับก็คือเป็นงานของที่เพื่อนๆตัดอยู่เนี่ยแหละคือเพื่อนๆเปิดงานของเรามาได้ทันทีเลยนะเราเปิดงานตัดงานอะไรอยู่ก็ช่างนะเปิดไว้อย่างนี้ได้เลยนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลดมาเนี่ยให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์โปรเจกต์นี้เนี่ยเข้าแท็บโปรเจกต์ของโปรแกรมเราได้เลยนะนี่ครับลากอย่างนี้เลยนะกดที่ไฟล์โปรเจกต์ลากไปปุ๊บอ่าแล้วก็ มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา import project นะ กด import entire project นะ แล้วก็ติ๊กตรงคำว่า create folder for import item ตรงนี้นะ แล้วกดโอเคได้เลย อ่ะ พอมันเด้งหน้าต่างอันนี้มาเนี่ย มันให้เราทำการลิงก์ลิงก์ไฟล์นั่นเองนะ ก็คือไฟล์ที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อกี้นี้นั่นแหละที่อยู่ในโฟลเดอร์ asset นะ ให้เพื่อนๆทำการลิงก์ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นได้เลยนะ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่คำว่า locate นะ กดไปเลย ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนตรงนี้ครับไปหาโฟลเดอร์ asset ที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาจากผมนะ ก็คือโฟลเดอร์นี้ของผมนะ ก็คือโฟลเดอร์ asset ตัวนี้เนี่ยแหละ มันก็จะขึ้นไฟล์อ่ะของบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นทั้ง สี่ ไฟล์อย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆมาติ๊กตรงนี้ครับ display only exact name match ตรงนี้นะ กดติ๊กไป พอกดติ๊กไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่มันต้องการ locate จริง ๆ ไฟล์เดียว ถ้าเกิดเพื่อนๆทำการลิงก์ไฟล์นี้เนี่ย ทุกไฟล์เนี่ยมันก็จะลิงก์ให้หมดแล้ว ให้เพื่อนๆไปหาโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆโหลดมานะ ก็คือโฟลเดอร์ asset นั่นเองนะ ที่ผมบอกไปทีแรกเมื่อกี้นี้นะ พอเพื่อนๆได้ไฟล์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ติ๊กที่ไฟล์ตัวนี้นะ แล้วก็กดโอเคได้เลย อ่ะพอกดโอเคเสร็จแล้วเนี่ยมันทำการลิงก์เรียบร้อยหมดแล้วนะ แค่นี้ไอ้ตัวปุ่ม subscribe เนี่ยมันก็มาอยู่ในงานของเราแล้วนะ พอได้โฟลเดอร์อย่างนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดลูกศรตรงนี้ลงมานะ อ่ะมันก็จะมีทั้งสองโฟลเดอร์อย่างนี้นะ ก็คือให้เพื่อนๆมาที่โฟลเดอร์ for edit ก่อนละกัน เพราะว่าเราจะมาแก้ไขก่อนใช่ไหมอ่าให้เพื่อนๆเปิดลงมา มาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนโลโก้ก่อนนะ ก็คือมาที่ edit logo นะ ให้เพื่อนๆทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ พอมาหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆ import โลโก้ของเพื่อนๆหรือรูปที่เพื่อนๆต้องการทำเป็นแบบรูปกลมๆหน้าปุ่ม subscribe อ่ะให้เพื่อนๆเอาเข้ามาในโปรแกรมนี้นะ แต่ผมเอาเข้ามาแล้วนะ ผมก็จะเอาเป็นเอ่อเป็นอ่าเป็นรูปนี้แล้วกันอ่าลองดูก่อนนะ วิธีการทำเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆลากรูปลงมา ทับของเดิมหรือเพื่อนๆจะไว้ด้านบนของรูปเดิมที่ผมใส่ไปก็ได้นะ อย่างเงี้ยเนี่ยครับไว้บนนี้ก็ได้นะ หรือเพื่อนๆจะทับไปเลยก็ได้นะ หรือจะไว้ด้านบนก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยดึงให้เท่ากับรูปด้านล่างนะอ่ะดึงให้เท่ากันอย่างนี้ พอดึงเท่ากันเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการปิดตารูปด้านล่างไปเลยก็ได้นะ หรือใครจะลากทับลงมาเลยก็ได้นะอ่ะแล้วก็กดที่ตัวรูปที่เราลากลงมานะ หรือตัวโลโก้ที่เราลากลงมาเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control ครับ แล้วก็ทำการปรับสเกลนะ ปรับสเกลคือจะย่อหรือขยายแล้วแต่ของเพื่อนๆนะ รูปบางคนอาจจะเล็กก็ขยาย รูปบางคนใหญ่ก็ย่อลงอย่างเงี้ย แต่ย่ออย่าให้เห็น background สีดำๆนะ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้กัน ย่อลงหรือขยายเนี่ยอย่าให้เห็น background สีดำนะ แล้วก็ทำการขยายให้เต็มจอสีดำๆนี้เนี่ยแหละ ผมทำมาพอดีนะ ให้เพื่อนๆทำให้ไม่เห็นสีดำๆอ่ะอ่าอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ทำการเลื่อนรูปจัดตำแหน่งอะไรเงี้ยที่เราต้องการให้มันอยู่กลางๆนิดนึงอ่ะประมาณนี้ผมไว้ประมาณนี้ผมโอเคแล้ว พอได้รูปเสร็จแล้วให้เพื่อนๆปิด edit logo นี้ไปเลยนะ ปิดไปเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูในส่วนของ edit name นะเราก็ดับเบิลคลิกมาที่ edit name นะปึ๊บอ่ะพอมาที่หน้า edit name เนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวตัวเนี้ยมันจะกดได้แค่ layer เดียวนั่นแหละ เพราะว่า layer อื่นเนี่ยผมทำการล็อกไปหมดแล้ว เพื่อนๆจะได้ไม่ไปวุ่นวายกับตัวอื่นนะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะมีพวก keyframe มีตำแหน่งการวางอะไรเงี้ยเราก็จะมากดแค่ตัว layer นี้ไอตัว layer นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเทมเพลตตัวหนึ่งนั่นเองนะ มันก็คือไฟล์เทมเพลตตัวหนึ่งนั่นแหละ ก่อนอื่นก็คือให้เพื่อนๆมาที่แท็บกราฟิกด้านบนก่อนนะ แท็บกราฟิกด้านบนเพื่อนๆกดที่แท็บกราฟิกไปเลย พอมาที่แท็บกราฟิกเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer นี้นะก็คือไอตัวนี้เนี่ยสีแดงๆตัวนี้นะ layer นี้เนี่ยมันคือไฟล์เทมเพลตนะผมจะเรียกมันว่าไฟล์เทมเพลตแล้วกันนะเพื่อนๆกดที่ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็มันจะเด้งมาที่แถบ edit เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีที่แก้ไขต่างๆเนี่ยสมมุติเพื่อนๆเปิดตรงคำว่าแก้ไขชื่อฟอนต์ตรงนี้ลงมาเนี่ยอ่ะสมมุติของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเหมือนผมนะหรือเพื่อนๆเปิดตรงนี้ลงมาเนี่ยแล้วเพื่อนๆไม่มีเหมือนผมนะสมมุตินะถ้าเกิดใครไม่มีเหมือนผมตรงนี้เพื่อนๆทำตามผมนะอันนี้บอกกรณีสำหรับคนที่เปิดลงมาแล้วอาจจะไม่มีแก้ไขฟอนต์ไม่มีแก้ไขชื่ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนจะมีปัญหาจริงๆผมก็จะบอกไว้ก่อนนะก็ให้เพื่อนมาที่แท็บ Browse ตรงนี้นะแท็บ Browse ตรงนี้อ่าเปิดที่แท็บ Browse แล้วก็ให้เพื่อนไปที่โฟลเดอร์ mogrt ที่เพื่อนๆโหลดมานะก็คือโฟลเดอร์นี้นะ mogrt ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดจากผมไปโฟลเดอร์นี้ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ให้เพื่อนลากไอ้ตัวนี้เนี่ยคำว่า subscribe V สี่ ขีดหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์นี้ลงมาที่แถบนี้นะแถบ Browse ตรงนี้นะลากมาอย่างนี้เลยนะจะเครื่อง Mac หรือจะเครื่อง Windows เนี่ยได้หมดอ่าลากลงมาเสร็จแล้วเนี่ยรอให้มันกระพริบนิดนึงแล้วเพื่อนๆเลื่อนหาอ่ะมันก็จะมีคำว่า subscribe V สี่ ขีดหนึ่งตัวนี้ก็ให้เพื่อนทำการลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะลากมาอย่างนี้นะมันจะติด sound effect มาด้วยไม่เป็นไรนะอันนี้ผมบอกก่อนนะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมาหน้านี้แล้วเนี่ยแล้วมันมีที่แก้ไขเหมือนผมเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทำตามนะเพื่อนๆไม่ต้องทำตามเพื่อนๆไม่ต้องมาลากตรงนี้มาวางทับนะถ้าเกิดใครเปิดมาแล้วเจอเหมือนผมนะอันนี้บอกวิธีแก้สำหรับคนที่เปิดตรงนี้มาแล้วไม่มีเหมือนผมนะแต่ถ้าเกิดใครมีเหมือนผมเนี่ยตรงนี้ข้ามไปก่อนได้เลยนะถ้าเกิดใครมีไม่เหมือนผมนะถ้าเกิดใครมีไม่เหมือนผมลากตรงนี้ลงมาวางทับอันนี้ได้เลยนะวางทับไปอย่างนี้เลยปุ๊บอ่าแล้วก็รอมันโหลดนิดนึงแล้วมันก็จะมี sound effect มาด้วยให้เพื่อนๆทำการคลิกขวานะครับแล้วก็ unlink นะแล้วก็กด delete sound effect ทิ้งไปเลยเพราะว่า sound effect เนี่ยเรามีแล้วอ่าผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการ delete sound effect ทิ้งไปได้เลยพอลากลงมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มที่ตัวไฟล์เทมเพลตนี้พอจิ้มตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเหมือนผมทุกอย่างแล้วอ่าก็มาเปิดดูที่การแก้ไขนะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยเพื่อนๆก็มาแก้ไขได้เหมือนกันก็คือมาแก้ไขตรงนี้เหมือนเดิมนะก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนชื่อนะก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงแก้ไขชื่อฟอนต์นะเปิดลงมานะแล้วก็ชื่อช่องเนี่ยอ่าเพื่อนๆลองเลื่อนเส้น playhead ดูก่อนได้อ่าว่ามันจะเป็นยังไงอ่านี่เห็นไหมโลโก้เราขึ้นมาละอ่าเป็นยังไงเป็นยังไงสวยงามมากในเวอร์ชันนี้นะนี่ครับ อ่าแล้วก็มันก็สามารถแก้ไขได้ทุกอย่างนะอย่างที่ผมบอกนะก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงคำว่าชื่อช่องนะเราจะเปลี่ยนคำว่าอะไรดี อ่ะคำนี้แล้วกันง่ายๆอ่าเปลี่ยนคำนี้ไปแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ อ่าเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์เล็กไปใหญ่ไปแล้วก็ปรับไปอย่างเงี้ยเราเลื่อนตำแหน่งได้นะเนี่ยครับเพื่อนๆเลื่อนได้นะถ้าเกิดใครเห็นว่าชิดไปอะไรไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆเลื่อนได้แต่คือผมจะบอกก่อนนะว่าไอ้ขนาดกรอบของไอ้ตัว background สีขาวๆเนี่ยจะไม่สามารถขยายได้นะอ่าจะไม่สามารถขยายหรือหดได้นะก็บอกอันนี้บอกไว้ก่อนนะสำหรับบางคนที่อาจจะชื่อยาวมากๆเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องย่ออ่าย่อชื่อลงมาอย่างนี้แล้วก็พิมพ์ไปหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์แนวแบบแนวผอมนะอันนี้ข้อความผมอาจจะสั้นนะผมก็เลยเป็นฟอนต์แนวอ้วนได้ อ่าผมก็จะปรับฟอนต์ประมาณนี้อ่ะพอปรับประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อความที่สองนะเพื่อนๆก็ใส่ได้ว่าเพื่อนๆต้องการเป็นอะไรอ่ะเราอาจจะใส่เป็นหนึ่งอ่ะใส่เป็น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 ส่วนขยายของชื่อช่องของเพื่อนๆก็ได้นะจะใส่เป็นอะไรก็ช่างแต่ผมจะใส่เป็นยอด Subscribe แล้วกัน S U B S C R I B E R อ่าถูกแล้วแล้วก็ปรับตำแหน่ง อ่าอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงคำว่า subscribe เนี่ยกับ subscribe ที่มีอ่าที่มี D E D ข้างหลังเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะอ่าเรามาที่คำแรกก่อนนะก็เลื่อนเส้น playhead มาให้เห็นคำว่า subscribe กันนะสำหรับบางคนที่อยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะแต่ผมจะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์แล้วกันอ่ะใช้เป็นฟอนต์เดียวกันเลยอ่าเป็นฟอนต์นี้แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการย่อลงนิดนึงย่อตัวนี้ลงนิดนึงอ่าเพราะว่าไอตัวคำต่อไปเนี่ยมันจะมีตัว D เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะมันจะทำให้ถ้าเกิดเราขยายคำนี้เต็มที่เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวข้อความด้านหลังขาดอ่าหรือเพื่อนๆจะมาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคำด้านล่าง อ่าเห็นไหมอันนี้มันแน่นเกินไปใช่ไหมเราก็จะย่อฟอนต์ลงนิดนึงอ่าเราย่อประมาณนี้แล้วก็ผมจะก๊อปไอตัวขนาดของข้อความนี้เนี่ยมาใส่ตัวด้านบนอ่ามันก็จะเป็นขนาดเดียวกันประมาณนี้อ่าเห็นไหมใครอยากจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนนะไอตัวหัวข้อนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่แก้ไขชื่อกับฟอนต์แล้วก็ตำแหน่งแค่นั้นเองนะไอตำแหน่งก็สามารถเปลี่ยนได้นะถ้าเกิดใครเปลี่ยนฟอนต์มาแล้วเนี่ยมันชิดด้านบนไปล่างไปซ้ายไปขวาไปเนี่ยเพื่อนๆเปลี่ยนตำแหน่งได้นะตั้งใหม่ได้ตรงนี้อ่าแล้วก็ตรงเนี้ยผมพอใจแล้วผมก็จะพับไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของไอตัวปุ่มกดติดตามในเวอร์ชันนี้เนี่ยที่สามารถแก้ไขได้เลยหลักๆก็คือสีนะอ่าสีของในตัวนี้เนี่ยผมจะเน้นเป็นสีธีมแล้วกันนะสีธีมก็คือแบบมันจะเปลี่ยนสีได้แต่มันจะลิงก์ไปถึงทุกส่วนนะ <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันก็คือกดที่ตรงนี้นะแก้ไขสีทั้งหมดเปิดลงมาผมจะเขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะก็คือเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเนี่ยเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเนี่ยมันก็คืออ่าอย่างเงี้ย อ่าลองเลื่อนมาอย่างเงี้ยมันจะมีเส้นหนึ่งอ่ะเพื่อนๆเห็นตอนนี้ใช่ไหมมันจะมีสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยก็คือนี่ครับตามนี้เลยสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองอ่าเห็นไหมตามนี้เลยอ่าเราลองเลื่อนมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไอตรงกระดิ่งเนี่ยมันก็จะมีสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองเหมือนกันแล้วเราเลื่อนมาปึ๊บอ่ะไอตัวคลื่นเนี่ยที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองเหมือนกันอ่ะเราเลื่อนเส้นเพจไปอีก อ่ะไอเส้นขอบนี้เนี่ยที่วิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง แล้วก็ไอตัวคลื่นนี้ก็จะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง อ่ะเห็นไหม ยัน ตรงนี้เห็นไหมที่เป็น transition เปลี่ยนข้อความก็ยังเป็นสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง อ่ะยันกระดิ่งตรงนี้ก็ยังเป็นสีนี้อยู่อ่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนไอ้ตรงเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันเป็นสีธีมเพื่อนๆเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทั้งหมดนะมันจะเปลี่ยนทั้งหมดของตัวปุ่มกดนี้เลยอ่าเห็นไหม พอมาที่แรกเนี่ยมันก็จะมี กดกระดิ่งปุ๊บแล้วก็จะมีคลื่นวิ่งขึ้นไปอ่าเห็นไหมถ้าเกิดผมเปลี่ยนเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมเอาสีเข้ามาสักอันหนึ่งแล้วกันอ่าตอนนี้ผมเอาสีเข้ามาผมจะเปิดสีเป็นสีแบบแล้วกันอ่าสีประมาณนี้แล้วก็สมมุติผมจะเปลี่ยนสีใช่ไหมสีธีมของตัวปุ่มกดนี้เนี่ยผมจะเอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดไอ้ตรงนี้ได้เลยแต่ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถจิ้มเปลี่ยนสีได้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนละกันก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีเนี่ยอ้าวสมมุติสีเด่นๆไปเลยนะผมเลือกแบบมั่วๆเลยนะสีแบบอ่าสีแดงอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆสีแดงแล้วก็เส้นสองผมจะเปลี่ยนเป็น สี เหลืองไปเลยอ่าสีเหลืองแล้วก็เส้นสามผมจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงไปเลยอ่ะสีม่วงอ่ะเพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูนะครับสีแดงสีเหลืองสีม่วงใช่ไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหมสีแดงสีเหลืองสีม่วงมันก็จะเปลี่ยนทั้งหมดสีแดงสีเหลืองสีม่วงอ่ะเห็นไหมสีแดงสีเหลืองสีม่วงแล้วก็เนี่ยครับตรงปุ่มเนี่ยสีแดงสีเหลืองสีม่วงมันก็จะเปลี่ยนตามทั้งหมด ปุ๊บอ่า อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันเป็นสีธีมไปเลยนะ คือเพื่อนๆเปลี่ยนแค่ทีเดียวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนธีมทั้งหมดของตัวปุ่มกดนี้ไปเลยอ่าเห็นไหมแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้สีสวยๆหน่อยผมก็ไปเอาแบบสีตรงนี้มานะแล้วก็จิ้มดูดสีไปเลย อ่ะประมาณนี้ อ่าสวยงามเห็นไหม สีมันก็จะแบบหวานๆน่ารักน่ารักอ่า ปุ๊บอ่า แล้วก็เอ่อมาถึงตรงคำว่าข้อความหลักข้อความหลักก็คือไอ้ข้อความนี้เนี่ยแหละแล้วก็ข้อความรองก็คือข้อความด้านล่างนะเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนได้เลยบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้สีดำไปเลยก็เปลี่ยนเป็นสีดำไปเลยอ่ะเห็นไหมแล้วก็ข้อความรองเนี่ยอาจจะอยากได้สีออกเทาๆหน่อยประมาณนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเทาได้นี่ครับ แล้วก็คำว่ากระดิ่งเนี่ยไอ้คำว่ากระดิ่งเนี่ยมันเป็นกระดิ่งที่ยังไม่ได้กดนะก็คือตัวสีนี้นั่นเองนะกระดิ่งที่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็คือเป็นกระดิ่งที่เริ่มมาอย่างนี้ อ่ะไอไอกระดิ่งกดที่แรกเนี่ยไม่เกี่ยวนะ อ่ะกดแล้วเนี่ยนะครับสีตัวนี้นะสีตัวนี้ก็คือสีกระดิ่งตัวนี้อ่ะเราลองเปลี่ยนดูสมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีแดงไปเลยให้เพื่อนๆเห็นชัดๆอ่ะเห็นนะมันเป็นสีแดงแล้วอ่าแต่สีกระดิ่งเนี่ยผมอาจจะสมมุติผมใส่เป็นสีเทาๆประมาณนี้กันแล้วกันอ่ะกดโอเคเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเวลาเราเลื่อนมาอย่างงี้มามันก็จะเป็นสีเทาตรงนี้อ่ะแล้วก็ไอ้คำว่ากดกระดิ่งแล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead เนี่ยไป ตอนที่มันกดกระดิ่งแล้วเลื่อนมาปุ๊บกดกระดิ่งแล้วอ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมถ้าเกิดเราเปลี่ยนสีเพื่อนๆอยากได้สีอะไรสีฟ้า กดโอเค อ่า เห็นไหมมันก็จะเป็นสีฟ้า แต่ผมตั้งไว้เป็นสีเหลือง อ่า มันก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้ อ่า กดกระดิ่งแล้วนี่นะ แล้วก็คำว่ากดติดตามเนี่ย มันก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ที่มันเป็น Subscribe ที่แรกนะ ที่มันเป็น Subscribe อ่า เห็นไหมนี่ครับ มันจะมีสีแดงจืดๆตรงนี้อยู่อ่ะ ผมตั้งไว้เป็นแดงอ่อนๆหน่อยนะ ถ้าเกิดใครอยากให้แดงเข้มหรืออยากได้เป็นสีอื่นเนี่ย เพื่อนๆเปลี่ยนได้ตามสบายเลยนะ อ่า สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้ดูก่อนละกัน สมมุตินะนี่สมมุติ อ่า เนี่ยครับ มันก็จะเป็นสีน้ำเงิน ใครอยากได้แดงไปเลย ก็แดงไปเลย อ่า เห็นไหมแดงไปเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็คำว่ากดติดตามแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็เลื่อนเส้น playhead ออกมา อ่า ก็คือไอ้ตรงสีนี้นั่นเองนะ กดติดตามแล้ว แล้วก็ลองเปลี่ยนดู อ่า สมมุติผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้า อ่า ก็เป็นสีฟ้า ถ้าเกิดเรากดติดตามไปแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ อ่า เป็นไง เปลี่ยนได้หมด แล้วก็คำว่า background นะ background ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ ผมก็ทำมาให้สามารถเปลี่ยนสีได้ ก็คือตัว background นี่ อ่า สมมุติเป็นสีอ่อนๆหน่อยแล้วกัน black pink อ่า ก็ประมาณนี้ใช่ไหม ก็สวยงาม ผมเปลี่ยนสีนี้ออกก่อน เป็นสีเทาๆ อ่า อันนี้อ่อนอีกนิดนึง ประมาณนี้ อ่า เห็นไหม สามารถเปลี่ยนได้หมด อ่ะ สีแดงตรงเนี้ยมันสดไป สำหรับบางคนถ้าเกิดอยากได้แบบธีมผู้หญิงผู้หญิงหน่อย ผมก็จะเอาให้แดงอ่อนๆหน่อย เบาๆนิดนึง ประมาณนี้ อ่า สวยงาม แล้วก็ไอ้สีเหลืองนี้เนี่ยอาจจะเหลืองไป ผมก็เอาให้เหลืองอ่อนๆ จางๆหน่อย อ่า อ่า เวลากดติดตามแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหลืองจางๆงี้ ในตัวนี้เนี่ยก็จะมีแก้ไขประมาณนี้นั่นเอง อ่า เห็นไหมแก้ไขแบบง่ายดายมาก มันไม่มีอะไรเลย แก้ไขสีกับแก้ไขชื่อแค่นั้นเองนะ อ่า พอเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะ ให้เพื่อนๆกลับมาที่ sequence งานของเรา อ่า กลับมาที่ sequence งานของเรา อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างเฉยๆนะ พอกลับมาที่ sequence งานของเราเนี่ย เพื่อนๆต้องดูก่อนว่าเพื่อนๆตัดงานที่ขนาด sequence เท่าไหร่ ไฟล์ของผมที่ทำมาเป็นไฟล์ โฟร์ เค ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดงานที่ โฟร์ เค เนี่ย เพื่อนๆก็ลากลงแล้วมันก็จะพอดีกับขนาด โฟร์ เค แต่ถ้าเกิดใครตัดงานที่ หนึ่งพันแปดสิบ อย่างที่ผมเปิด sequence นี้อยู่ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ เพื่อนๆมาที่โฟลเดอร์ Final ตรงนี้นะ โฟลเดอร์ Final วิธีการใช้งานนะ โฟลเดอร์ Final แล้วให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ครับ Insert and Overwrite Sequence ตรงนี้นะ กดให้เป็นสีน้ำเงินนะ กดให้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเกิดของใครสีขาวอยู่เนี่ย กดเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ แล้วก็ติ๊กที่ วี หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง นะ อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลากตัว Subscribe ตัวนี้ลงที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะ ลากมาอย่างนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า sequence ของผมเนี่ยเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แต่ไฟล์ปุ่มกดอันนี้เนี่ยผมทำมาที่ โฟร์ เค เพื่อนๆลองดู ไฟล์มันจะใหญ่กว่า sequence ของผมมากๆ ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวา แล้วก็กดคำว่า set to frame size อ่า เห็นไหมมันก็จะพอดีกับโปรเจกต์ของเรา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดงานที่ โฟร์ เค เนี่ย เพื่อนๆลากลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้เลย มันก็จะพอดีกับโปรเจกต์ของเพื่อนๆเลยนะ แล้วก็พอลากลงโปรเจกต์ของเราแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เค หรือจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ายังใหญ่ไปอีก เพื่อนๆมาที่ Effect Control ครับ กดที่ตัวที่เราลากลงมาเนี่ย กดที่ Layer นี้นะ แล้วให้เพื่อนๆทำการลดตรงสเกลนะ ลดไป นี่ครับ ถ้าเกิดใครยังเห็นว่าใหญ่อีกอ่า เห็นไหมสวยงามไหม พอเราลดขนาดตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนแกน Y ลง นี่ครับ ง่ายดาย กด play ได้เลยนะ กด play ฟึบ นี่ มี sound effect ให้ด้วย อ่า แอบกระตุก เดี๋ยวผม render โชว์กัน อ่า render เพื่อจะได้แบบลื่นๆแล้วกันนะ อ่า render เสร็จแล้ว ลอง play ดูนะครับ แบบลื่นๆเลยนะ ฟึบ นี่ วิ่งขึ้นมา ปึ๊บ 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 อ่าสวยงาม แล้วก็วิ่งกลับ อ่า เป็นไง แค่นี้เพื่อนๆก็ได้ปุ่ม Subscribe ของเราแล้วนะ แบบ อ่า มีโลโก้ มีชื่อ มีความสวยงามอะไรแบบนี้นะ แล้วก็สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองนะครับ อ่า วิธีทำตามนี้เลยนะ ให้เพื่อนๆเปิดแท็บ Browse ตรงนี้นะ เปิดแท็บ Browse แล้วก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่โฟลเดอร์ที่เพื่อนๆโหลดมาเมื่อกี้นี้นะ ก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้นะ อ่า ก็จะเป็นโฟลเดอร์ mogrt ตัวนี้เนี่ย ดับเบิลคลิกเข้ามาสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองเนี่ย ก็จะมีคำว่า subscribe V สี่ ขีดสอง นะ ให้เพื่อนๆทำการลากตัวนี้เนี่ยลงที่แท็บ Browse ตรงนี้ได้เลยนะ ลากลงไป แล้วรอให้กระพริบปุ๊บ อ่า พอกระพริบเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการหานะ หา มันก็จะอยู่ใกล้กันกับไอ้ตัวแรกตัวนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ลงตัวแรกนี้เนี่ย ก็จะอยู่ตรงล่างๆเนี่ยแหละ มันชื่อ subscribe ตัวนี้นะ ให้เพื่อนๆทำการลากลงที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะอ่า ตัวนี้มันจะใช้งานง่ายนะ เพราะว่ามันไม่ต้องใส่รูปนะ อ่า มันก็จะเป็นเทมเพลตสำเร็จรูปเลยนะ วิธีการใช้งานเนี่ย เพื่อนๆลากลงที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลย อ่า มันก็จะมี Sound Effect ติดมาให้อัตโนมัติอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ โฟร์ เค เหมือนกันนะ อ่า เรากดที่ตัวนี้ เราคลิกขวา Set to Frame Size ก็ได้ หรือใครจะมาปรับขนาดเองตรงนี้ก็ได้นะ มาที่ Effect Control Scale เนี่ย เพื่อนๆทำการย่อลงไปเลย นี่ครับ ไอไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลูกเล่นแบบลูกเล่นประมาณนึงอ่ะ ใครแบบอยากจะไปวางตำแหน่งไหนอย่างเงี้ย อยากจะวางตำแหน่งนี้ก็ได้ ตำแหน่งนี้ก็ได้ อ่าสำหรับ แบบขึ้นมาช่วงนึง เราก็ใส่ไปให้คนกดติดตามเรา อาจจะไม่ต้องใส่แบบตัวเต็มเวอร์ชั่นตัวตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้ อ่ะพอเราเปิดคลิปมาเนี่ย เราอาจจะใส่ตัวใหญ่ตัวนี้ไปเล่นไปสักพักหนึ่งห้านาทีอย่างเงี้ย เราก็ค่อยขึ้นเป็นแบบตัวเล็กขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะได้ดูแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ผมว่านะอ่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถปรับแก้ไขได้ทั้งหมดเหมือนกับตัวแรกเลยนะ ปรับแก้ไขได้ทั้งหมดเหมือนกับตัวแรกยกเว้นที่มันใส่รูปไม่ได้ แล้วก็มันจะไม่มีให้เปลี่ยนชื่ออย่างตัวแรกนะ มันก็จะมีให้เปลี่ยนตรงข้อความตรง Subscribe แล้วก็ตรงคำว่า Subscribe ที่เป็นตัว Subscribe ไปแล้วอ่ะ อ่า ก็จะมีให้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกันนะ แล้วก็สีเนี่ยที่มีให้เปลี่ยนเนี่ยก็มีเหมือนกัน ก็คือเส้นหนึ่ง เส้นสอง เส้นสามเนี่ยเหมือนกัน ไอระยะเวลาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเหมือนกับตัวแรกเลยนะ ระยะเวลาเนี่ยเท่ากันทั้งหมดนะ แล้วก็ Sound Effect เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะ อ่า ถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่สองไปเนี่ยก็จะได้แบบนี้ไปด้วยนะ อ่า ก็จะเป็นแบบตัวสวยงามอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ ใครสนใจไฟล์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ